โอ้โห สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์โอ้โห ดู เมฆหมอกคือแบบว่าสุดยอดมากเลยอะ
มีหมอกเป็นสีดำหมอก
นี่คือ เมืองลาวนะเนี่ย ดูสิโอ้โห
บ้านเราเขาค้อเขาอะไรก็ประมาณนี้นะมั้ง
โอ้ my god มันไม่น่าจะได้แล้ว
โอ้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 
ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางขึ้นไปทางหมู่บ้านอะไรโอ้ภูเขา ทางนาเกียวเหรอ
ทางที่จะไปนาเกียว
เส้นทางไปนาเกียวเหมือนเดิมค่ะทุกคน
แต่ไม่ได้ไปนาเกียว
แต่ว่าวันนี้เรา พาทุกคน นั่งหลังนะคะ ชมบรรยากาศ สูดอากาศตอนเช้าๆ ภูเขาคือ เป็นสีดำเลยนะ ตอนนี้เรากำลังขับรถโต้ลม
ขับดีๆเด้อ ยามเราเลี้ยว
อันนี้ก็เป็นเขตของวัดหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่น่าจะใช่เนาะ
ผู้สมบัติเนี่ยเบิ่ง
อาจจะใช่ อันนี้คือศูนย์ฝึกอบรมนะคะ เมืองมหาชัยนะ พระอาจารย์บอกว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของเหล่าแม่ชี บรรยากาศวันนี้คือดีมากเลย อู้ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยนะ วันนี้สายบุญของเราเหมือนว่าจะเปียกนะทุกคนนะ ก็ตามกำหนดการนะทุกคนเมื่อวานเราคุยกันว่า วันนี้เนี่ยเราจะไปลุยแจกของทั้งวัน แล้วพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวแล้วก็เดินทางกลับว่า
เปลี่ยนแผนนิดหน่อย
เปลี่ยนแผนกระทันหันเนาะเนื่องจากว่าคุณแม่ของพี่นายเนี่ย ปวดหัวแล้วก็เริ่มปวดแผล ไม่มีคนดูแลนะคะ ส่วนพี่กัปตันก็ออกเดินทางไปแล้วนะคะ ออกเดินทางล่วงหน้าไปแล้ว ไปแวะเที่ยวก่อน แล้วก็จะกลับบ้าน ส่วนเราก็ไปแจกของหมดในรถนี้แล้วเราก็จะ ออกเดินทางแวะเที่ยวระหว่างทาง แล้วก็กลับบ้านกันเนาะ ก็คงจะถึงไทยน่าจะประมาณ ค่ำๆหน่อย อันนี้เป็นอะไรอะ อะไรอะ
คือถ่านหรืออะไรอ่ะ เป็นกระสอบคือถ่าน
ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร
อืม
เราจะขี่รถเร็วไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่ชินเส้นทาง อ้าวแต่รถคันนี้ก็เข้ามาจากไทยแล้วเนี่ย
มันเป็นโลแมนของไทยเยอะไง
กิติรัตน์ เออ รถพ่วง โอ้ควันมากเลย แม่ดวงบอกว่าถ้าอยากได้ปูแดงเนาะ ถ้าอยากได้ปูแดงกลับบ้านเนี่ย ให้ไปหาซื้อแถวหมู่บ้าน แถวมหาชัยแถวอะไรเงี้ยเมื่อวานโอ้ยหอมอร่อยน่าอร่อยมาก ฝั่งทางด้านโน้นเขาไถนากันแล้วนะ ไถนา คาดนาหว่านข้าวกันแล้ว นี่คือภูเขาที่อยู่ใกล้เรามาก หรือเราอยู่ใกล้ภูเขามากก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าเราอยู่ใกล้นี่เราจะ หาอะไรมาแบบว่าไว้ปีนเขาเล่นเลยนะเนี่ย มันน่าปีนนะ คนที่ชอบแบบว่า adventure หน่อยเนี่ย ช่วงกลางวันก็ถ้าเป็นแบบว่า ในเมืองหน่อยเนาะหรือว่าตามหมู่บ้านเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนนะทุกคน เพราะว่า ก็เหมือนกับทุกที่ทุกประเทศที่กลางวันเราก็ไปหาเงินหาอยู่หากินไปไร่ไปสวนไปนาอะไรอย่างงี้ แต่ว่าส่วนมากตั้งแต่เข้ามาฝั่งทางด้านนี้ของเราเนี่ย ยังไม่ค่อยเห็นผลไม้ ยังไม่ค่อยเห็นต้นผลไม้ที่อยู่ริมทางที่เราสามารถมองเห็นได้เลย เราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็น ปั๊มน้ำมันหรือเปล่า
ไม่ เออปั๊มน้ำมัน
ปั๊มเหรอ
ของรถพ่วง รถบรรทุก
ปั๊มน้ำมันรถใหญ่เหรอ อ๋อ ปั๊มน้ำมัน ML
ปั๊มอย่างเป็นอะไร ปั๊มปลาสอง
ปั๊ มวินาภา2บริการ เราค่อยๆไปเนื่องจากว่าเราไม่คุ้นชินกับเส้นทางเราไม่สามารถ ขับรถเร็วได้
ไปดิ
<laughs> เออพี่น้องชาวลาว
โบกมือให้
น่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวซูมดูเขาก่อน เขามองเห็นเราถือกล้องเนี่ยเขายิ้มให้เลยนะ นี่เห็นไหมก็จะมีรถไถ รถ โอ้รถโดยสารรถบรรทุกต่างๆนะอุ้ยผู้บ่าวลาว น่าฮักมากเลยเออมันจะเป็นรถน้ำแข็งนะ
น้ำแข็งวะนี่
เราก็ไปเรื่อยๆ ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนื่องจากว่า หน้าฝนเนาะ ทำให้มันเฉอะแฉะ หลุมต่างๆ แล้วก็ต้องคอยหลบหลีก แต่ว่าบรรยากาศดีมาก วันนี้ยังไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เลยทุกคน อ่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตสั้นๆนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ